ไม่มีภาพเพื่อการโฆษณา
สดใหม่ปริมาณเยอะ
เทียบกับที่อื่นแล้วอร่อยมากค่ะ
อยากให้เห็นหน้าตาแล้วก็ได้มาลอง
เฮียให้เนี่ยมันเป็นไอเดียที่อยู่ในหัวผมนานแล้วเพราะผมรู้สึกว่าชื่อป้าเท่ดีแล้วแบบความหมายมันก็ดีด้วย คิดว่าเราจะขายอะไรสักอย่างเราอยากเอาสิ่งที่เราแบบมั่นใจว่าโอเคหนึ่งมันดีสองมันมีวิธีการทำที่ไม่เหมือนคนอื่นเราก็เสิร์ฟในปริมาณที่อลังการเหมือนเวลาเราทำกินที่บ้านกันเองเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าน่าจะมีคนที่ชอบกินอะไรที่สะใจจัดเต็มอย่างเงี้ย
ดูเหมือนจะแพงนะ แต่พอเห็นของแล้วมันแบบถือว่าคุ้มมากๆ
สามร้อยกว่าบาทเนี่ยทานกันได้สองคนสบาย
จริงๆรู้จักร้านนี้จากเมนูข้าวผัดโคตรปูนะครับ เพราะว่าเห็นรูปแล้วมันดูแบบอลังการอ่ะ
ผมน่าจะเป็นเจ้าแรกที่เป็นแบบข้าวผัดโคตรปูกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ
น้ำจิ้มก็เด็ด
พริกกระเทียมจัดเต็ม
เอ้ยมันแตกต่างจากร้านอื่นๆ มีความหอมของกระทะ
กันเชียงปูได้เป็นก้อน ทานเสร็จที่ร้านก็ยังต้องซื้อกลับบ้านไปให้พ่อแม่ทาน
เบอร์สองของเฮียให้เนี่ยคือโคตรกั้งกระเทียม
เดี๋ยวนี้หากินกั้งอร่อยๆก็ยากเหมือนกันก็มาเจอที่เนี่ยครับ
กั้งเป็นสัตว์ที่ราคาสูงเนาะแล้วก็จับยากอยู่แล้วทีนี้เรามาเสิร์ฟในโคตรกั้งเลย
มันไม่มีร้านไหนอะค่ะที่เขาจะแกะกั้งมาให้อะค่ะ
กั้งตัวใหญ่แล้วก็สดเนื้อเด้งดีเนี่ยชอบตรงนี้ก็ที่สุดละ เพราะว่าถ้าวัตถุดิบสดแล้วเนี่ยทำเมนูอะไรผมว่ามันก็อร่อยหมด
ความสำคัญคือไม่มีภาพเพื่อการโฆษณาหน้าตาอาหารตั้งแต่วันแรกที่เราทำจนถึงณวันนี้มันเหมือนเดิมตลอดคือเรื่องของปริมาณเรื่องของคุณภาพที่เราใส่ใจ ครับ